สวัสดีครับ ผมชื่อนายชยวรรธ อนันตพันธ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 เลขที่ 25 วันนี้จะมานำเสนอพืชสมุนไพรในหัวข้อ สมุนไพรยาไทยที่ควรรู้จัก ซึ่งสมุนไพรที่จะนำมานำเสนอในวันนี้ก็คือ ใบบัวบกครับ ใบบัวบกจัดเป็นวัชพืชเขตร้อนชนิดหนึ่ง และจัดเป็นสมุนไพรที่นิยมใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง ทั้งการรับประทานสดโดยตรง การใช้ประกอบอาหาร การแปรรูปเป็นเครื่องดื่ม และใช้สารสกัดเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางหลายชนิด
ลักษณะของใบบัวบก ใบบัวบกเป็นพืชล้มลุกอายุหลายปี มีลำต้นเป็นไหล เลื้อยไปตามพื้นดินบริเวณหน้าผิวดิน ไหลอ่อนมีสีขาว ไหลแก่มีสีน้ำตาล ขนาดประมาณ 0.2 ถึง 0.4 มิลลิเมตร ยาวได้มากกว่า 1 เมตร ไหลมีลักษณะเป็นข้อปล้อง แต่ละข้อปล้องจะแยกแขนงแตกไหลไปเรื่อยๆ ทำให้ต้นใบบัวบกขึ้นปกคลุมพื้นที่โดยรอบได้อย่างหนาทึบ ใบของใบบัวบกเป็นใบเดี่ยว และออกเป็นกระจุกจำนวนหลายใบบริเวณข้อ แต่ละข้อมี 2-10 ใบ ก้านใบสูงประมาณ 10-15 เซนติเมตร ใบมีลักษณะเป็นทรงกลม สีเขียว เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2-4 เซนติเมตร ขอบใบหยักเป็นคลื่น สรรพคุณของใบบัวบก
ใบและลำต้นเมื่อใช้รับประทานหรือดื่ม บรรเทาอาการปวดศีรษะและเป็นไข้ แก้อาการมึนศีรษะ ช่วยรักษาร่างกายอ่อนเพลียร่างกายเมื่อยล้า บรรเทาอาการปวดตามข้อและกล้ามเนื้อ แก้อาการท้องอืดอาหารไม่ย่อย ช่วยบำรุงสายตา ช่วยบำรุงประสาท บำรุงสมอง และกระตุ้นความจำ ใบหรือลำต้น เมื่อนำไปบด ขยำ หรือใช้สำหรับภายนอก ช่วยรักษาโรคผิวหนังอักเสบ ช่วยถอนพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย ลดอาการบวมและปวดจากแผลที่ถูกต่อย ใช้เป็นยาช่วยห้ามเลือด รักษาโรคผิวหนังอักเสบ ช่วยรักษาบาดแผล
ผลิตภัณฑ์จากใบบัวบก แคปซูลใบบัวบก ช่วยบำรุงประสาทและสมอง ช่วยแก้อาการร้อนในและตัวร้อน ช่วยบรรเทาอาการอักเสบจากสิว ยาสระผมจากใบบัวบก ช่วยให้ผมจัดทรงง่ายมีน้ำหนักไม่แห้งแตกปลาย ครีมใบบัวบก ช่วยลดการอักเสบ บรรเทาอาการแพ้ และลดเลือนริ้วรอยต่างๆ น้ำใบบัวบก แก้กระหายน้ำ บรรเทาอาการไอและเจ็บคอ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอสมุนไพรไทยที่ควรรู้จักเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ